แออัดมากพอคุณทักษิณเข้าคุกปั๊บไปอยู่ห้องลาเกสไงไปอยู่ที่คลองเปรมคลองเปรมไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นของลาเกสเก่ามันกว้างอยู่แล้วมันก็เป็นการไปตบไปขัดสีฉวีวรรณใหม่อะไรใหม่เนี่ยนะแต่ห้องตรงเนี้ยพอมันออกไปปุ๊บเนี่ยมันอยู่ติดกับทางเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ประตูหลังเลย
ไปอ่ะ โอ
เอ้ อโรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่แกไม่อยากอยู่ตั้งแต่แรกอ่ะห้าร้อยเตียงอ่ะมีเครื่องวัดหัวใจด้วยอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ่า อ๋อ
เออแกก็เลยต้องใช้ตรงนี้ก็ใช้ห้องตรงนี้เออแล้วเขาบอกว่าเขาก็เลยไปค้นหาเขาก็พูดอ่ะนะเขาก็ไปค้นหาว่าอุ๊ยจ๊ะเอ๋ไปเจอพอดีเลยมีอดีตนายตำรวจติดคุกอยู่ในนั้นตัว
อืม อ๋อ
โอ้ยบ้าเลยตำรวจเหมือนกันเลยสัมภาษณ์ด้วยกันด้วยติดคดีโอ้
เออตำรวจเหมือนกันเออโรงเรียนรุ่นน้องรุ่นพี่
ยรุ่นพี่รุ่นน้องก็เลยเอามานอนอยู่ด้วยกัน
ไอ้นั่น แล้วปรากฏไอ้นั่นคดีอะไร
คดีอะไรยังไม่ทราบได้แต่รู้ว่าเป็นอดีตตำรวจ
อ๋อ อ๋อ
เออแล้วก็เลย
คดีคอร์รัปชันเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่คดีคือตำรวจเนี่ยเราโดนไม่กี่คดีเท่านั้นเออเรามีไม่กี่คดีสำหรับตำรวจนะ
หรือไม่ อ่า อ่า
ก็คือคอร์รัปชัน
แล้วก็ฆ่าคนตาย
แล้วก็ฆ่าคนตาย <laughs> ซึ่งถูกจับได้ว่ามันคอร์รัปชันมันก็เลยไปฆ่าเขา <laughs> ไม่ไม่ไม่คดีเราก็เลยเอาไปอยู่เป็นเจ๊เอ๋ไปเจอกันบ้าจริงคือแบบดูสินะคนมันแบบโชคดีมีชัยมะทักษิณชินวัตรอ่ะเดินเข้าไปในคุกก็เดินไปเจอเขาเลยบอกไอ้เนี่ยมันติดคุกเยอะแล้วหาที่ให้มันอยู่ไม่ได้พอดีเลย
เออเออเออ อ่า เออ เออ
โอ้
อืม
แล้วก็เลยให้มาอยู่กับทักษิณไงเห็นว่าห้องมันว่างไง
เอาไปเป็นเพื่อนกัน
ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเขาบอกว่าเอานี่มาอยู่เป็นด้วยได้ไหมเพราะว่าเนี่ยมันแน่นไปหมดแล้วไอ้นี่มันเป็นเข้ามามันมีที่อยู่
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยไปอยู่ด้วยกันเออไอ้นี่ก็ทำที่หลับปัดที่นอนให้อะไรให้เออเออ
อยู่ด้วยกัน อ๋อ อ๋อเป็นขี้ข้านั่นเอง <laughs> อ๋อเอาไปเป็นขี้ข้า
เออก็คือเขานอนมันก็นั่งเออมันก็นั่งเฝ้าไปเออ
อืม เออเออเออถ้าเขานั่ง
เออแล้วเขานั่งมันก็นอนอ่า
มันก็นะ